สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแนะนำนะครับผู้ที่จะมาเปิดคอร์สนะครับแนะนำการใช้โดรนนะครับเพื่อการทำ Photogrmmetry และ Mapping สำหรับ ทางวิศวกรรมนะครับงานสำรวจให้ตรงกับความต้องการหรือตรงกับกฎระเบียบของทางกรมที่ดินและกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับ เรามารู้จักกันครับว่าท่านผู้ให้การอบรมวิทยากรเนี่ยเป็นใครครับขอเชิญพบกับคุณพงศ์วัชเรศทองอินนะครับหรือพี่ป้อมของเรานั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่ป้อม
ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
ครับครับ ครับ ครับ
ครับ
พี่ป้อมครับช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับว่าที่ผ่านมาการเป็นวิศวกรสำรวจทำอะไรมาบ้างแล้วครับ
ครับก็ ผม พงศ์วัชเรศทองอินนะครับหรือพี่ป้อมนะครับผมก็ทำงานทางด้าน Photogrmmetry เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2549 นะครับเราเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ตอนนั้นยังเป็นพาราชูทนะครับจนปัจจุบันเนี่ย
พาราชูท คือ
พา
บินด้วยร
ร่มบิน่
มบิน
ครับ
อ๋อ
ครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มี DJI ยังไม่มีโดรนนะครับ
พี่ป้อมขึ้นไปบินบนนั้นหรือเปล่าถ่ายภาพจากร่มบินด้วยหรือเปล่า
ครับ อ๋อไม่ได้ไปครับให้ทีมที่เขามีความเชี่ยวชาญในการบินขึ้นไปบินครับแล้วเราเซตกล้องให้
อ๋อ เขาเรียก
เซตตัวเซนเซอร์ให้
น่าจะเรียกว่าพารามอเตอร์
พารามอเตอร์
เพราะว่าบังคับมีมอเตอร์อยู่ข้างหลัง ถ้าพาราชูทนี่ก็จะกระโดดร่มอย่างเดียวลงอย่างเดียว
ใช่ อ๋อครับผมครับ
พารามอเตอร์
พารามอเตอร์ครับฮะสมัยก่อนมันจะมีสองแบบเนาะมันก็จะมีแบบเป็นร่มกับเป็นไอตัวรถเข็นนะครับที่ไปบินกันครับก็พอมายุคนี้คือเราก็พัฒนาเทคโนโลยีก็พัฒนามาจน
ครับ ครับ รถเข็น
มันเกิดกลายเป็น Phantom 2 Phantom 3 Phantom 4นะครับแล้วก็จะเป็นอะไรต่อไปไม่รู้นะครับ
ครับ
ฮะเราก็ได้ทำมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วครับ
อืมครับ
ครับกับโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการของรัฐเราก็ทำทางกับทางหลวงทางหลวงชนบทนะครับ
ครับ
ทำ กับกรมพัฒนาที่ดินนะครับในแล้วก็ถ้าเป็นเอกชนเราก็ทำกับ SCG นะครับเราก็ทำกับ ปูนนกนะครับแล้วก็ยังมีพวก หน่วยงานต่างๆอีกหลายแห่งนะครับ
ประสบการณ์ของพี่ป้อมเนี่ยครับของเราเนี่ยฮะไม่ต้องสงสัยเลยเรื่องของการใช้โดรนเพื่อการทำรังวัดว่าประสบการณ์การทำงานเนี่ยมีมากขนาดไหนนะครับไม่ว่าทั้งงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับปัจจุบันเนี่ย การใช้โดรนเพื่อการรังวัดเนี่ยมันแพร่หลาย ไปทั่วแล้วครับตั้งแต่นับตั้งแต่พี่ป้อมได้นำเทคโนโลยีเนี่ยวิทยาการเนี่ยมาทดสอบทดลองทำจนเป็นที่ได้ผลและให้ความรู้และนำเสนอต่อทั้งภาครัฐและเอกชนไป จนเขาเห็นความเป็นไปได้ สามารถทำได้จริงนะครับและ มีรุ่นน้องๆตามมาอีกเยอะเลยที่ นำเทคโนโลยีนี้เนี่ยมาปฏิบัติการมาทำงานจนเป็นที่ยอมรับจนถึงขนาดว่ากรมที่ดินกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เนี่ยก็ออกกฎออกวิธีการทำงานให้สอดคล้องให้ถูกต้องแสดงว่าเป็นที่ยอมรับกับทางหน่วยงานราชการแล้วรวมทั้งเอกชนด้วย ก็เกิดปัญหาครับบางท่าน ทำงานได้ถูกต้องตามหลักการทางวิศวกรรมสำรวจบางท่านก็อาจจะทำคลาดเคลื่อนไป ด้วยความไม่เข้าใจ ด้วยความเข้าใจที่ผิดพลาดหรือไม่เข้าใจเลยนะครับ ครั้งนี้ด้วยความเป็นห่วงนะฮะกับวงการการใช้โดรนเพื่อการทำรังวัดเนี่ย ทางเราก็เลยอยากให้พี่ป้อมเนี่ย มาให้ความรู้ให้ความเข้าใจนะครับอบรมและก็ปฏิบัติจริงนะฮะ หลักการและวิธีการที่ถูกต้องคืออะไรนะครับแล้วก็มีเทคนิคการทำงาน ที่ทำให้งานเนี่ยสามารถส่งได้ถูกต้องตรวจสอบได้ทำยังไงครับแล้วพี่ป้อมจะมาอธิบายเอาเกริ่นคร่าวๆว่าหลักสูตรที่พี่ป้อมอยากจะมาให้กับท่านผู้ ที่สนใจทั่วไปรวมถึง ผู้ที่มีความรู้และไม่มีความรู้มาก่อนเนี่ย สามารถนำความรู้ที่หลักสูตรเนี่ยสอน เพื่อไปใช้เองเพื่อไปสอบเพื่อไปปฏิบัติตามให้ถูกต้องเนี่ยหลักสูตรนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับก็เดิมทีนะครับจากที่ผ่านๆมาที่เราเห็นหลายๆท่านนะครับ ก็ไปทำงานในสนามมาเนี่ยเราก็พบเห็นมาว่าวิธีการที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันยังไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการจริงๆนะครับเราก็เลยเซต วิธีการสอนขึ้นมาทั้งหมด ก็จะประกอบด้วย4ส่วนเรื่องใหญ่นะครับอันหนึ่งก็รู้จักก่อนจะทำแผนที่ด้วยวัดด้วยโดรนเนี่ยต้องรู้จักตัวโดรนก่อน
ครับ
ว่าโดรนเนี่ยหน้าตาไอ้โดรนแต่ละประเภทเนี่ยมันมีความเหมาะสมในเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
นะครับอันที่2ก็มารู้จักเรื่องของการรังวัด จุดควบคุมภาพถ่ายนะครับเป้า ที่เอามาใช้นะครับควรจะเป็นแบบไหนนะครับอันที่3ก็คือการ
ครับ
process แล้วครับว่า process อะไร process ยังไงนะครับและอันที่4สุดท้ายเลยสำคัญมากก็คือวิรูปแบบในการที่เราจะทำ report ออกมาหน้าตาของ report เนี่ยจะเป็นยังไงตรวจสอบความถูกต้องยังไงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สำคัญเลยสุดท้ายก็คือวิธีคิดราคาเราคิดราคากันยังไงในการที่เราจะไปรับงานในแต่ละครั้งนะครับเพื่อจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยที่ทำกันก็คือ
อ่า อ๋อครับ ครับ
ทำแล้วก็ยังอยู่ใน ใกล้เคียงแล้วเกือบจะถูกต้องแล้วแต่ยังไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะครับก็เลยทำให้มันถูกต้องซะเลยดีกว่าประมาณนี้ครับ
อืมครับครับ อ่าครับ
ครับ
รายละเอียดของการใช้โดรนนะครับผมก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะทางเราก็มีนักบินนะครับมีอุปกรณ์เนี่ยที่จะมานำเสนอแล้วก็สอนได้อยู่แล้วนะครับอันที่2 Ground Control นะครับก็คือการวางเป้าซึ่งจริงๆแล้วน่าจะรวมถึงการใช้ตัว RTK ในการรับสัญญาณดาวเทียมการ
ใช่
ออกหมุดการวางเป้าให้ถูกต้องในการเข้ากับหมุดของอ้างอิงแต่ละหน่วยอะไรนี่ก็จะมีสอนด้วยไหมฮะ
มัน มีครับเพราะมันมีความสัมพันธ์อยู่ครับไอ้เรื่องของการวางเป้าเนี่ยเราเห็นว่าเป็นการวางเป้าปูเป้าธรรมดาเราวัด RTK เราวัด GPS ธรรมดาแต่จริงๆไม่ใช่นะครับมันมีความสัมพันธ์นะไอ้ตัวเป้าเนี่ยขนาดของเป้ามันต้องขึ้นอยู่กับขนาดเซ็นเซอร์ที่เราใช้ด้วยมันมีความสัมพันธ์กับโดรนนะครับโดรนที่เราไปใช้เนี่ยมันเป็นเลนส์ fix เราต้องรู้จักก่อนว่าไอ้โดรนของเราเนี่ยเลนส์ fix เนี่ยมันควรจะใช้ขนาดของเป้าขนาดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม เวลาเราไปจิ้มในโปรแกรมแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดนะครับการวัด GPS การวัด GPS เนี่ยสำคัญมากเลยปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็วัดในระบบต่างๆระบบต่างๆหมายความว่าอะไรมันจะมีระบบที่เรียกว่าโลกเสมือนที่เรียกว่า Geoid นะครับทุกคนก็ใช้ Geoid คนละตัวกัน ซึ่งมันไม่สัมพันธ์กับโปรแกรมที่เราใช้อยู่เพราะฉะนั้นความคลาดเคลื่อนก็จะไปเกิดกับที่ตอนเรา process อีกนะครับอันนี้จะมีขั้นตอนในการทำงานอยู่ซึ่งเดี๋ยวตอนเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอนให้ว่าอะไร ควรจะทำแบบไหนรูปแบบไหน
แล้วคนที่ไม่รู้จัก Geoid ไม่รู้จัก Ellipsoid นี่จะอธิบายกับคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนได้ไหมครับสำหรับคนที่ไม่ได้จบรังวัดมา เป็น นักบินที่บินโดรนมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าบินอย่างเดียวไม่เคย เข้าใจเรื่องของการพื้นฐานการทำรังวัดพอในหลักสูตรจะอธิบายด้วยไหมครับว่า โมเดลของการทำรังวัด พื้นฐานคืออะไรบ้างนะครับ
มีครับเดี๋ยวในตอนที่เราสอนนะครับเราจะอธิบายเรื่องนี้ชัดเจนเลยว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะครับแล้ววิธีการ process ทำไมเราต้องวัดแบบนี้ทำไมต้องทำเป้าขนาดนี้ทำไมต้องทำ GPS แบบนี้เพราะอะไรเดี๋ยวมีคำตอบหมดครับในการที่เราสอนวันนั้นครับ
ครับ เรื่องโปรแกรมที่จะสอนนะครับไม่ทราบว่า จะนำเสนอโปรแกรมอะไรหรือว่ายังไงดีฮะ
เน้นไปทางด้าน คือโปรแกรมที่เราใช้มาทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาเกือบ10กว่าปีเนี่ยโปรแกรมที่เรา test ดูแล้วตอนนี้ที่เราเหมาะสมที่สุดก็คือ Agisoft
ครับ
นะครับเราใช้ Agisoft เป็นหลักนะครับคอมพิวเตอร์ก็ขอให้ผู้มาเรียนก็อาจจะมีไม่ต่ำกว่าสักแรมไม่ต่ำกว่าสัก4 จิกอะไรเงี้ยครับเพราะพื้นที่เราไม่ใหญ่มากเนาะเราก็จะทำให้เขาดูว่าทำแบบไหนอะไรเงี้ยครับในส่วนของ อื่นๆเดี๋ยวเรามาดูกันเรามาเรียนกันสงสัยตรงไหนเราถามกัน
ครับ
นะครับเพื่อได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วสุดท้ายตรงเรื่องของการทำ report เรื่องของการคิดราคาอันนี้ก็จะมา ลงลึกกันนะครับว่า report ทำยังไงถึงส่งงานได้
ใช่มีการตรวจสอบยังไงเวลาที่เขาไปตรวจสอบว่า ในข้อกำหนดของกพลเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดอยู่หลายข้อในแต่ละข้อจะมีคำตอบเดี๋ยวตอนที่เรา
ครับ
เรียนกันเราก็จะบอกแต่ละขั้นตอนว่าเขาตรวจสอบแบบไหนนะครับเพื่อเวลาไปยื่นปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยคนที่ไปยื่น
ครับ ครับ
เขาถามมาเราก็ตอบได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องของตอนที่เรา จะทำข้อสอบด้วยมันจะมีแนวข้อสอบที่เราจะทำกันด้วยครับฮะ
ครับ ครับ ก็ที่เราเน้นหรือว่าเราอ้างอิงถึงอยู่บ่อยๆก็ที่เห็นประกาศมานะครับก็คือทั้งกพลหรือกระทรวงกรมนะฮะกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่นะครับคือกพลแล้วก็กรมที่ดินเนี่ยเราจะมาพูดเรื่องนี้ด้วยนะในรายละเอียดของแต่ละหัวข้อที่เขากำหนดมานะครับว่าเขามีหลักการอะไรเราจะต้อง comply หรือว่าจะต้องปฏิบัติตามยังไงบ้างเพื่อให้ส่งงานให้ได้ตามข้อกำหนดนะครับและอีกข้อแถมคือว่าเราจะ เรียกว่าติวนะครับหรือว่าแนะแนวข้อสอบ เกี่ยวกับการสอบเป็นผู้ควบคุม
ใช่ ผู้ควบคุม
ของกพลนะครับ โดยที่เหมืองแร่ต่างๆนะครับก็ถ้าสนใจหรือจะส่งคนมาอบรมหรือแม้แต่ผู้ประกอบการหรือว่าผู้สนใจทั่วไปที่อยากจะมาเข้า ทำงานทางด้านนี้ให้กับเหมืองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทางกพลเขามีข้อบังคับให้ส่งรายงานแล้วก็ให้ทำรังวัดรายงานส่งรายงานทุก6เดือนนะทุก6เดือนนะครับ
ครับ
ก็งานน่าจะมีเข้ามาเพื่อให้ผู้ควบคุมการทำรังวัดเนี่ยได้เข้ามาช่วยผู้ประกอบการเหมืองด้วยนะครับมาช่วยกันทำนะครับแล้วก็ทำให้ถูกต้อง ทำให้ได้มีประโยชน์ทั้งแก่กพลแล้วก็ ต่อผู้ประกอบการเหมืองด้วยนะครับ
ครับ
เราหวังว่า ขั้นตอนหรือ workflow ของกพลก็จะชัดเจนขึ้นนะเพราะว่าเราก็จะเริ่มทำแล้วเหมือนกันนะฮะก็ฝากไปถึงผู้ประกอบการเหมืองถ้าเกิด
ใช่
ยังไม่มี เรียกว่าทีมงานที่จะทำ
อยากสร้างทีมงาน
อยากทำทีมงานหรือยังไม่มีทีมงานแต่ว่าจะให้เราทำก็ทำได้เนาะ
นะฮะ ครับ ยินดีครับ
นะพี่ป้อมยินดีทำนะครับ
คือถ้าเกิดในกรณีสมมุติว่าต้องการแต่ว่ามาเดินทางไม่สะดวกอะไรเงี้ยอยากให้เราไปทำไปสอนที่นั่นไปสอนด้วยนะครับ
ไปทำให้ จะไปสอนด้วยแล้วก็จะให้ทำเลยไม่เรียนจะให้ทำเลย
ครับ นะฮะก็ยินดีนะครับ
ยินดีทำได้ด้วยสอนด้วยอยากจะให้สอนหรือให้ทำหรือจะซื้อเครื่องไปทำเองเราก็
ครับยินดีครับ ได้หมดครับ
มีให้หมดนะครับทุกอย่างช่วยกันนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคเพราะวันนี้ก็เป็นการเกริ่นคร่าวๆสำหรับการแนะนำหลักสูตรแล้วก็แนะนำผู้อบรมหรือวิทยากรในหลักสูตรการใช้โดรนเพื่อการทำรังวัดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับการชมคลิปในครั้งนี้นะครับยังไงก็ข้างล่างจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์และทักมาเลยครับสำหรับผู้ที่สนใจที่จะสมัครเข้าคอร์สเรียนแล้วเราจะแจ้งต่อไปนะครับว่าเราจะเริ่มเรียนกันเมื่อไหร่นะครับเรียนยังไงรับกี่คนนะครับก็ first in first serve นะครับก็คือมาก่อนได้ก่อนเพราะว่าจำกัดจำนวนที่นั่งเนื่องจากสถานการณ์โควิดซึ่งยัง ไม่แน่นอนนะครับครับ
ครับเน้นๆนะครับในคอร์สเนี้ยเราเน้นปฏิบัตินะครับเราไม่มีทฤษฎีคุณจะได้ทำจริงหมดทุกอย่างเลย
ครับ ครับ ครับเป็นเลยนะครับเป็นเลยครับ
ครับ เป็นเลยครับ ตรวจสอบยังไงทำยังไง process ยังไง
ครับ ไม่เป็นก็ทำสอนโทรติดต่อหรือว่าสอนให้เป็น ทำไปแล้วติดขัดอะไรหน้างานก็ถามได้นะครับเพราะว่าพี่ป้อมสอนแล้วต้องทำเป็นนะครับ
ครับใช่ครับทำแล้วต้องทำเป็นนะครับ
<laughs> ทำแล้วต้องทำเป็นครับ
ครับ ต้องทำเป็นครับ
ครับ
คำถามถามได้ตลอดเวลาครับยินดีตอบหมดทุกคำถาม
ครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมเป็นอย่างมากครับสำหรับการแนะนำตัวและการที่มีโอกาสที่จะเปิดคอร์สให้กับผู้ที่สนใจทุกท่านเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับทีมงาน Thai Sky Vision ด้วยครับทุก Channel นะครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ